มาห้างอะ ชื่อห้างอะไรก็ไม่รู้อะ ห้างอะไรนะ Isetan มีร้านช็อกโกแลต โห ช็อกโกแลตอย่างดี มีราคาบอก นี่ มาเดินห้าง โอ้ อันนี้เป็นช็อกโกแลต ทอด อุ้ย ช็อกโกแลตเป็นลูกกระต่ายแล้ว <laughs> เป็นลูกกระต่าย มีไวน์ ไวน์ไม่กล้าซื้อ ต้องซื้อตรงดิวตี้ฟรี นี่ขนมเต็มเลยอะ ขนมเยอะเลยอะ ขนมอะ เนี่ยขนมน่ากิน มาการอง เป็นย่านที่ชั้นขายขนมอย่างเดียวเลย ใครที่ชอบขนมนะคะ แต่พวกนี้มันเก็บไว้ในไม่นาน เค้กสตรอเบอรี่อ่ะ เค้กเยอะเลย น่ากินทุกอย่าง นี่ขนมเป็นรูปปลา ขนมเต็มเลยอ่ะ เป็นสตรอเบอรี่ก็มี นี่อยู่ได้2 ชั่วโมงนะคะ ต้องกินที่ร้านเลย เป็นครีมสด น่ากินมากเลย นี่อยู่ได้2 ชั่วโมงนะคะ ต้องกินที่ร้านเลย เป็นครีมสด น่ากินมากเลย ขนม เอาอะไรไหม ขนม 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 นี่อยู่ได้2 ชั่วโมงนะคะ ต้องกินที่ร้านเลย เป็นครีมสด น่ากินมากเลย นี่ สตรอเบอรี่ ได้มาลูก สตรอเบอรี่มีดอกซากุระด้วย
ดึงอย่างนี้เหรอ
ใช่พี่ดึงออกมา
ยงกุริเคกิ
มีไอซ์ด้วย
มีไอซ์ด้วย
3 ชิ้น ชิ้นละ1,300 เยน 1,381 เยน